ชุดส่วน100ชุดที่30
ใช่ใช่
เมื่อเช้านี่ก็
โอ้ย
ลังมา19 บาท
ลูกสาวก็ไปเรียนหนังสือเนี่ยว่าเรียนลูก
พุ่มกับ
บอกลูกจะไป
มีลูกด้วย
บอกนะ
เรียบร้อยแล้วนะมีเนี่ยเสียบเนี่ยมีเสียบมีเสียบป้องมาด้วยนะ
โอ้ดัดแปลงดีนั่นน่ะ
แน่นอนขนาดนี้
มีเซฟ
มีเสียบป้อง นะครับ ดูดีใช่ไหม โอ้ไม่จากโคราชเลยเหรอ
ครับ
ออกไปแล้วใช่ไหม
เขาเอาตอนนี้มันเม็ดเท่าไหร่ครับยาบ้า
เม็ด30 บาทครับ
เรารับมาเท่าไหร่
ก็ ประมาณ19 บาทครับ
รับ19เราขาย30
ครับผม
30นี่ปลีกหรือส่ง
ก็ส่งครับ
ส่ง
จะปีกกัน
ขายปลีกเท่าไหร่
ปลีกไม่เคยขาย
ปลีกเราไม่รู้เลยเราส่งอย่างเดียว
ครับ
ส่งทีเท่าไหร่ครับ
ก็ทีละ30-40ครับ
จากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.วังตะเข้และฝ่ายปกครองออกตรวจร่วมกันนะครับขณะนั้นได้ทราบข้อมูลว่าที่กระท่อมดังกล่าวซึ่งเป็นของนายสามารถนะครับมีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยเป็นผู้จำหน่ายนะครับให้กับกลุ่มวัยรุ่นผู้ใช้แรงงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจึงได้ไปตรวจสอบที่กระท่อมเมื่อไปเดินทางไปถึงกระท่อมพบนายสามารถอยู่ที่บริเวณหน้ากระท่อมนะครับเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้วิ่งหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองวิ่งติดตามทันนะครับและก็เชิญตัวมาที่กระท่อม เราขอทำการตรวจปัสสาวะเบื้องต้นมีผลเป็นบวกยอมรับว่าได้เสพนะครับจากนั้นมีมูลเหตุในการที่จะขอตรวจค้น ในที่กระท่อมนะครับจึงได้แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงาน นะครับแล้วก็ขอตรวจค้นผลการตรวจค้นพบ ยาบ้านะครับ จำนวน 1,200 กว่าเม็ดนะครับพร้อมอาวุธปืน แมกกาซีนซึ่งเป็นประดิษฐ์เองนะครับจำนวน1กระบอกพร้อมกระสุนปืนจำนวน4นัดนะครับบรรจุอยู่ในรังเพลิงบรรจุอยู่ในแมกกาซีนนะครับแล้วก็พร้อมกับ ยาบ้าพร้อมกับ ลูกซองกระสุนลูกซองนะครับจำนวน22นัดนะครับอยู่ในกระท่อมนะครับ